วิธีการสังเกตยืดมาแล้วโคนผมหักเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาตอบให้ฟังค่ะ ทุกคนเห็นรอยผมที่มันหักไหมคะนี่ไม่ใช่รอยหนังยางมัดนะคะ
คะ
แต่ว่านี่คือรอยที่โคนผมมันหักค่ะ ซึ่งวิธีการเช็คว่าเราโคนผมหักหลังจากการยืดหรือเปล่าเนี่ยสามารถเช็คได้ง่ายๆเลยค่ะ 1 เวลาที่เพื่อนๆสางผมนะคะ ผมก็จะมีความหลุดออกมาเป็นกำค่ะหรือว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ผมร่วงผิดปกติ
ค่ะ
2 เวลาเราสางผมนะคะ รู้สึกว่ามีรอยเหมือนหนังยางรัดตลอดเวลารู้สึกว่าเวลาเราลูบผมเนี่ยเหมือนมีอะไรสักๆที่ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรทิ่มๆออกมากับเส้นผมค่ะสระไปแล้วหนีบผมไปแล้วก็ไม่รู้สึกหายอันนี้ก็อาจจะเป็นรอยที่โคนผมหักได้ค่ะ
รู้ ค่ะ หลัง
ซึ่งอาการโคนผมหักเนี่ยสามารถทำการยืดเชื่อมข้อต่อผมที่มันหักได้นะเทคนิคในการทำที่ให้รอยข้อต่อหายเนี่ยก็คือการยืดเชื่อมข้อต่อใหม่ค่ะ
เทค
แต่หลังจากที่โคนผมหักเนี่ยไม่สามารถทำการยืดเชื่อมข้อต่อให้ได้เลยในทันทีจะต้องเว้นระยะประมาณ
จะนะ
2-3 เดือนเคสเนี้ยเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยไม่รู้ว่าโคนผมตัวเองหักนะคะ
ค่ะ
แต่พอเวลารู้สึกสางผมเนี่ยมีอะไรทิ่มผมตลอดเวลา
เหมือน
แล้วช่วงเนี้ยผมก็รู้สึกว่าร่วงด้วยค่ะ
ลา
ไม่ได้ร่วงจากบริเวณโคนผมนะคะ แต่ว่าขาดออกจากบริเวณเส้นตอนแรกก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ค่ะ
ผม
แต่ว่าพอพี่ช่างเช็คและ test สภาพเส้นผมเนี่ยก็รู้เลยนะคะว่าโคนผมหักมาหลังจากยืดเชื่อมข้อต่อเสร็จแล้วนะคะ
หลัง
finish look ก็คือผมเนี่ยเป็นเส้นเดียวกันแล้วนะทุกคน แต่มันก็จะมีบางจุดที่ผมมันขาดออกไปเนาะห้ามหลังจากเวลาเรายืดเชื่อมข้อต่อโคนผมหักไปแล้วนะคะ
ข้อ
1 ก็คือห้ามทำสีผมค่ะ เพราะว่าตัวไฮโดรเจนของสีผมเนี่ยจะทำให้เกล็ดผมมันเปิดนะคะ บริเวณข้อต่อที่เราเชื่อมเนี่ยก็จะดีดฟูขึ้นมา 2 ยืดไปแล้วเนี่ยไม่แนะนำให้ทำการหนีบเพราะความร้อนจากเครื่องหนีบนะคะ
2 ค่ะ
จะทำให้ข้อต่อของผมที่เรายืดไปแล้วเนี่ยดีดฟูขึ้นมาเช่นกัน 3 งดเล่นน้ำลงทะเลหรือว่าลงน้ำคลอรีนค่ะเพราะว่าน้ำทะเลแล้วก็คลอรีนเนี่ยจะเข้าไปกัดบริเวณเส้นผมที่ข้อต่อเราเชื่อมไว้หลังยืดเสร็จแนะนำให้เน้นในเรื่องของการบำรุงแล้วก็ใส่
3 ค่ะ
oil บำรุงผมค่ะสระแล้วเป่าผมให้แห้งแล้วก็ใส่ oil บำรุงผมผมจะได้มีน้ำหนักแล้วก็นุ่มสวยค่ะ